สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike World วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected รุ่นปี 2025 scooter สไตล์โมเดิร์นเรโทรที่มาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดและการเชื่อมต่อที่ทันสมัย Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ใช้เครื่องยนต์ 125cc แบบสูบเดี่ยว 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบไฮบริดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่กำลังสูงสุดอยู่ที่ 8.1 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 10.4 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาที ระบบจ่ายน้ำมันเป็นหัวฉีดให้การตอบสนองที่รวดเร็วและประหยัดน้ำมัน โครงสร้างตัวรถมีความยาว 1,820 มิลลิเมตร กว้าง 685 มิลลิเมตร สูง 1,155 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 1,280 มิลลิเมตร ความสูงเบาะนั่ง 790 มิลลิเมตร และน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 100 กิโลกรัม ทำให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างคล่องตัวและสะดวกสบาย ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังเป็นยูนิตสวิงให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคง ล้อหน้าและล้อหลังมีขนาด 12 นิ้วพร้อมยางขนาดเศษ 110/70 R12 ทั้งสองล้อระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกเพื่อความปลอดภัยในการหยุดรถฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ได้แก่ระบบสตาร์ทมือแบบไฟฟ้าหน้าจอแสดงผลดิจิตอลที่มีฟังก์ชันครบครัน เช่นมาตรวัดความเร็วมาตรวัดระยะทางมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงและไฟเตือนต่างๆ นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า และระบบไฟหน้าไฟท้ายแบบ LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน Yamaha Grand Filano Hybrid Connected รุ่นปี 2025 มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 57,500 บาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและประมาณ 62,000 บาทสำหรับรุ่น ABS ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับ scooter ที่มาพร้อมเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ครบครันเช่นนี้ หากคุณกำลังมองหา scooter ที่มีสไตล์โดดเด่น เทคโนโลยีทันสมัยและประหยัดน้ำมัน Yamaha Grand Filano Hybrid Connected รุ่นปี 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชม Bike World แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ